วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ดาวจะพูดถึงชนิดของเนื้อหยกนะคะ แยกได้แบบง่ายๆเป็น 5 ชนิดนะคะ ชนิดที่1นะคะคือเนื้อแก้วค่ะ หยกเนื้อแก้วหรือเนื้อแก้วใสนะคะ จะมีความเงา แวววาวและความโปร่งแสงสูงที่สุดค่ะ นี่ค่ะ พอเป็นแหวนหยกก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะมีความเงาแวววาวและความโปร่งแสงสูงที่สุดนะคะ เป็นชนิดของเนื้อหยกที่ขึ้นเงาได้ง่ายเนาะ เนื้อแก้วเนาะ เป็นเนื้อหยกที่มีความแกร่งด้วยค่ะ นี่ค่ะ หยกเนื้อแก้วนะคะ ชนิดที่2นะคะ เป็นเนื้อแก้ววุ้นค่ะ ตัวนี้จะมีความใกล้เคียงกับเนื้อแก้วนะคะ คือด้านในเขาจะเป็นวุ้นนะคะ จะเห็นเป็นวุ้นเป็นปุยเนาะ เรียกชื่อตาม ลักษณะของเขาเลยนะคะ ทำให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเม็ดก็คือเนื้อด้านในเขาจะออกวุ้นๆปุยๆนะคะ นี่ค่ะ เนื้อแก้ววุ้นนะคะ ความเงาใกล้เคียงกับเนื้อแก้วแล้วก็ ความโปร่งแสงก็ใกล้เคียงกันค่ะ ชนิดที่3คือเนื้อแก้วกึ่งเทียนค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อแก้วกึ่งเทียน จะมีความใกล้เคียงกับเนื้อแก้ววุ้นเนาะ ความโปร่งแสงสูงค่ะ ยังสูงอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะเห็นความโปร่งแสงของเนื้อเขาค่อนข้างสูง และเนื้อก็คือจะมีความเงานะคะ เงาแวววาว ที่ลดระดับลงมานะคะ จะเห็นว่าจะไม่เงาเท่ากับเนื้อแก้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแก้วกึ่งเทียน อันนี้ก็จะเห็นเขาจะไม่เงาเท่ากับเนื้อแก้ว แต่ความโปร่งแสงเขาก็คือสูงเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ก็ยังโปร่งแสงสูงอยู่นะคะ เงาได้ในระดับหนึ่งนะคะ ความเงาก็ยังมีอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ชนิดที่4เนื้อเทียน หยกเนื้อเทียนเป็นยังไงเอ่ย หยกเนื้อเทียนตัวนี้ ความเงาเขาจะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าจะเงาได้ไม่เท่า หยกเนื้อแก้วเนาะ ความเงาจะลดลงนะคะนี่ ความโปร่งแสง นี่ค่ะ ความโปร่งแสงของเนื้อเทียนจะประมาณนี้นะคะ ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็คือ จะไม่โปร่งแสงเท่ากับเนื้อแก้ว และจะไม่เงาแวววาวเท่ากับเนื้อแก้วนะคะ ไม่ว่าเราจะพยายามเงาแค่ไหนนะคะ ตัวเนื้อเทียนเขาจะ ยังไม่เงาเท่าเนาะหรือจะมีความเงาได้ในระดับหนึ่งของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเนื้อเทียน ถ้าเป็นแหวนหยก ก็จะประมาณนี้ความโปร่งแสงเขาประมาณนี้นะคะ โปร่งแสงดีระดับหนึ่งเลยค่ะ อันนี้เป็นบิดิตเนาะ บิดิตเนื้อเทียนเนาะ อันนี้เป็นแหวนหยกนะคะเนื้อเทียน เนี่ยค่ะความเงาเขาก็จะอันนี้คือเราพยายามขึ้นเงาแบบสุดแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ความเงาและความโปร่งแสงเนาะจะมีความแตกต่างกันนะคะในแต่ละเนื้อนะคะเนี่ยค่ะ ก็ยังเห็นความโปร่งแสงดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ทะลุทั้งหมดนะคะ เนื้อเทียนเนาะต่อไปเนื้อสุดท้ายจะเป็นเนื้อทึบเนื้อตันนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อก่อนเนื้อทึบเนื้อตันก็คือเป็นเนื้อกึ่งทึบกึ่งตันนะคะเนี่ยค่ะไฟยังเข้าได้อยู่บ้างเนาะ อันนี้บางคนก็จะเรียกเป็นเนื้อเทียนเนื้อเทียนถั่วเนื้อทึบเนื้อตันได้นะคะคือชื่อเรียกตามลักษณะของเขาได้เลยค่ะ อันนี้คือจะแบบไฟยังเข้าได้อยู่บ้างเนาะ อันนี้คือเนื้อทึบเนื้อตันเลยนะคะ ตัวนี้คือจะไฟเข้าได้น้อยมากลักษณะของเนื้อเนาะ แต่ด้วยความหนาด้วยเนาะชิ้นนี้เนาะก็คือชิ้นนี้จริงๆอะไฟยังเข้าหรือว่าความโปร่งแสงเขายังมีอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่คือจะเห็นว่าน้อยมากและแตกต่างจากเนื้อเทียนมากและรวมถึงระดับความเงาของเนื้อหยกตัวนี้ก็คือเขาจะ ไม่ค่อยเงาหรือเราพยายามเงาแค่ไหนมันก็จะความเงาก็จะอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะคะคือไม่ได้เงามาก อันนี้ยังเข้าได้อยู่นิดหน่อย ตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อเกือบทึบเกือบตันนะคะเนี่ย ความเงาของเนื้อหยกจะให้เห็นนะคะ จะได้ประมาณนึงเนาะ จะได้ประมาณนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็ยังพอเงาออกมาได้เนาะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ5ชนิดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ